อี สวัสดีเจ้านายจ้า
แกมารอฉันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อีนี่เพิ่งมาจากทะเลทรายนะอีนี่มาหาบ้านตัวเองนะ
ว่าแต่นายพอไปส่งฉันในเมืองได้หรือเปล่าอ่ะ
อีนี่ว่าอีนี่ไม่มีน้ำมันรถนะ
ไม่มีเลยเหรอน้ำมันอ่ะ ฉันขอดูรถแกได้เปล่า
อีนี่ว่าเกรงว่าอีนี่จะเปิดให้ดูไม่ได้นะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ยทำไมสำเนียงแปลกๆนะ
อีนี่มาจากอินเดียจ้ะ
โอ้ยอินเดีย สวัสดีจ้านายจ๋า
สวัสดีจ้ะ
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่ อีนี่มาหาพ่อตัวเองนะ
อ๋อพ่อชื่ออะไร
พ่ออีนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้อีนี่ยังไม่ได้เจอหน้าเขาเลยนะ
เอ้าแสดงเนี่ยฉันเจอมาคนหนึ่งอ่ะแต่ฉันไม่ได้ถามชื่ออะนะ อยู่ข้างในคุกเป็นคนขายรถมือสองใช่พ่อเราหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะไม่ใช่จ้ะนะจ้ะพ่ออีนี่ไม่ทำงานแบบนี้หรอกพ่ออีนี่ทำงานเกี่ยวกับผิดกฎหมายนะ
โอ้โห ทำงานผิดกฎหมายด้วย
ไอ้ที่คุณลุงทำอะไรแล้วเขาไปอยู่ในคุกนั่นนะ
อ้าย ฆ่าคนนะดิ
อีเกรงว่าอีนี่น่าจะไปส่ง คุณลุงไม่ได้แล้วล่ะ
พอดีมันมีเรื่องอะดิ มันขายโรตีแล้วมันไม่ล้างมืออ่ะก็เลยกระทืบมันไปถึงนี้แล้วมันตายเลยอะดิ
โอเคแต่งั้นขอตัวก่อนนะจ๊ะอีนี่ไปก่อนละ เป็นโชคดีนะจ๊ะคุณลุงจ้า
โชคดี <laughs> ถ้ามันหมดมึงไปไง เฮ้ยกูไม่มีรถสัตว์ที่กูซื้อรถที่ไหนวะ ไปเรียกลุงไม่เห็นหน้าผมแก่เว้ย เน็ตมายังวะ เช็คเน็ตนะ
วันที่7
7:30โอ้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย ทำไมมันเลื่อนไปเรื่อยวะ มาแล้วเหรอ โอเค บอกให้ตามเร็วมันเน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเน็ตหลุดแป๊บนึงนะผมเชื่อมเน็ตก่อน แป๊บนึงนะ
มันแจ้งเตือนว่าเน็ต
เราเชื่อมเน็ตก่อน มันเชื่อมยังไงวะแต่ทีนี้เขาปิด Wi-Fi มันออกอ่ะไอ้เชี่ยกูลืมว่ะ กูลืมอ่ะทำไงวะแป๊บนึงนะ ไอ้เชี่ยตะกี้นี้ผมไปปิด Wi-Fi มันออก แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ ไม่ใช่อันนี้อันมันเป็นเครื่อง stream ผมต้องใช้เครื่อง stream เอาเน็ตออกก่อนนะ อาจจะเน็ตหลุด